นี่ครับมาอีกตัวครับ เพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้นะครับ โอ้ย ปลาฝูงครับปลาฝูง นี่ครับเข้ามาซ้ำอีกตัวครับบอมนะครับอยู่กันเป็นฝูงครับ 4-5 ตัว ใสสวยๆทั้งนั้นนะ มองเห็นไหมไม่รู้นะครับ อยู่กันเป็นฝูงเลยครับ โอ้โอ้โอ้ นี่ครับ ลำบากหน่อยครับถ่ายไปด้วยอัดไปด้วย นี่ครับนี่มาแล้วครับ ใสสวยอีกตัวครับ เพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้มันมาครับมาอีกตัวนึงแล้ว วิธีโค้งครับวิธีโค้ง นี่ครับ เต็มเต็มปากนะครับ โอเค จูงเข้ามาในน้ำตื้นนะครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วครับ โอ้โอ้ดิ้นดิ้นดิ้น อย่าหลุดนะเว้ย เข้ามาน้ำตื้น นี่ครับ ใส่สวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ เต็มเต็มปากเนี่ยเดี๋ยวปลดเบ็ดเก็บภาพนิ่งกันนะครับ จะได้ปล่อยเขากลับธรรมชาติต่อ